สวัสดีสมาชิกครับ มีรถสวยๆมาฝากหนึ่งคันนะครับ ประหยัดทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย Toyota Yaris ครับ เครื่อง1,200ปี 2014 ตัว E รองTop รถสวยครับ สีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำเอกสารครบ ใครสนใจอยากได้ใช้งาน ผ่อน 4,000 กลางๆผ่อนได้ 6 ปี 199,000 บาท เครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย ใครเครดิตดีไม่ติดแบล็คลิสต์นะครับ มาได้เลยครับ เน้นหาเอาไปใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกล ประหยัดทนทานดูแลง่ายอะไรเยอะ Toyota Yaris เครื่อง 1,200 สภาพพร้อมใช้มือเดียวปี 2014 ไมล์ 96,000 กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้นะครับ 96,000 กิโลเมตร ไม่เคยแต่งซิ่งนะครับ แต่งสวยๆสภาพสมบูรณ์นะครับ ใครถูกใจชมเช็คทดลองขับมินบุรี มีบริการจัดส่งทั่วไทย มีบริการจัดส่งทั่วไทย หาเอาไปใช้งาน มาชมดูได้มาเช็คดูได้เลยครับ รถพร้อมๆ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง เราจัดส่งให้ท่านได้เลยครับ เพราะว่ารถมาสวย ประวัติดี สภาพดี สนใจอยากได้ใช้งานก็โทรเจรจาไลน์ได้ขอรูปได้ขอคลิปเพิ่มเติมได้เลย รถสภาพนี้นะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้าเป็นตัวรองTopนะครับ เครื่อง1,200ตัว E ปี
ภายในก็สวยสะอาดเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมๆแบบนี้นะครับ
2014 มือเดียวป้ายแดง รุ่นนี้ก็ใช้ง่ายครับทนแน่นอนอะไหล่เยอะ
สนใจชมทดลองขับไม่ผิดหวัง
เป็นตัวเลือกกับสมาชิกนะครับ
หรือ ใครจะสดจะผ่อนก็ตัดสินใจได้เลยครับจะส่งทั่วไทย
ทนแล้วก็ประหยัดครับ เพราะเป็นเครื่อง 1,200 เท่านั้น ถูกใจชมเช็คทดลองขับได้เลยประมาณ 17 18 19 กิโลลิตรนะครับก็ขึ้นอยู่กับจังหวะการใช้งานนะครับ
199,000 บาทผ่อน 4,000 กลางๆผ่อน 6 ปีเน้นนะครับอำนวยความสะดวกเดินทางฝนตกแดดออกไปได้นะครับ
ก็ไล่ไปตั้งแต่ 17 โดยประมาณนั่นแหละครับ
ถูกใจ
ที่เหลือหน้าที่สมาชิกพิจารณาตัดสินใจ
เน้นโทรเจรจาขอรูปเพิ่มได้เลยครับไลน์มาได้เลยครับ
หาเอาไปใช้งานนะครับซื้อคุณพ่อคุณแม่ใช้ก็ได้
รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าทนอะไรเยอะ ใช้สบายเครื่อง 1,500 กินน้ำมันไม่แรงไม่แพง
ซื้อให้น้องๆขับไปมหาลัยก็ดีหรือท่านใช้เองก็สบายนะครับผ่อนก็ดีสดก็ได้นะครับ
อัตราการกินน้ำมันของเครื่อง 1,500 ก็อยู่ประมาณ
บริการจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย
14 15 16 อย่างเงี้ยครับขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบนะครับ
รถสวยๆสภาพดีนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งาน Toyota Yaris ปี
ก็ลองชมเช็คทดลองขับดูก่อนนะครับ รถสวยๆ สภาพดีๆไม่เคย
2014 ดูห้องเครื่องนะครับคันนี้สวยเดิมจริงๆ
แต่งซิ่งนะครับเครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ
มาชมไม่ผิดหวัง
ก็ไล่อัตราการกินน้ำมันไปตั้งแต่
อยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่
14 ถึง 17 นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบและเทคนิคของการใช้งานนะครับ
การันตีการจัดส่งให้เลยครับถึงทุกบ้านแน่นอน รถสวยๆมือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนเลยนะครับน็อตไม่ขยับสภาพ1ใน100 มือเดียวปี 2014 จะสดจะผ่อนจัดไปครับ ไมล์แท้ การันตียางปี 2025 ภาษีหมดสิงหา 69 สุดคุ้มแน่นอนนะครับ ชมเช็คทดลองขับ รถอยู่มินบุรีกรุงเทพสภาพสวยๆ ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ แบบนี้จะถูกใจหรือไม่ ลองมาทดลองขับดูได้นะครับ ลองมาทดลองขับ พร้อมขับกลับบ้านนะครับ